สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ กับดิฉัน โบวี่ค่ะ
และดิฉันปิ่นซีค่ะ
ในรายการ
We are
We Are Game
เออโบวี่คะวันนี้โบวี่มีอะไรจะมานำเสนอเหรอคะ
วันนี้เหรอคะ วันนี้ก็มีสาระน่ารู้มานำเสนอให้คุณผู้ชมฟังกันนะคะ ปิ่นซี่อยากรู้หรือเปล่าว่าวันนี้โบวี่เอาเรื่องอะไรมานำเสนอ
ไม่อยากรู้อะค่ะ
อยากรู้ไหมคะ
ไม่อยากรู้อะค่ะ
โบวี่อยากนำเสนอค่ะ งั้นเราไปชมกันเล
ไปกันเลย
ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเลยครับล่ะ
สวัสดีค่ะน้องคำแพง
มือนี้มาพบกับเฮาสองคนในช่วง
อีสานพาเพลิน
มือนี้เขามาให้หนังเอ้ยครับล่ะ
มื้อนี้เฮาสิมาให้สาระความรู้แก่
ความรู้อีหยังอะเอ้ย
ความรู้เกี่ยวกับวิชาเคมี
แม่นอยู่บ่น้องคือบ่เข้าใจเลยอะ
อ่า เคมีผู้ชมรู้จักคำว่า inhibitor บ่
คือน้องบ่ฮู้จัก
inhibitor ถ้าจังสั้น
คือหยังอะเอ้ย
เฮาก็ไปชม inhibitor กันเลยค่ะ
inhibitor คือสารชนิดหนึ่งที่เข้าไปรบกวนการทำงานของเอนไซม์และเฮ็ดให้อัตราความเร็วของปฏิกิริยามันลดลง ตัวยับยั้งเอนไซม์แบ่งออกเป็นสองประเภท หนึ่ง ตัวยับยั้งแบบผันกลับบ่ได้ irreversible inhibitor คือตัวยับยั้งที่เข้าไปจับกับเอนไซม์ที่ตำแหน่ง active site โดยเกิดพันธะที่แข็งแรงสิเฮ็ดให้ตัวนั้นบ่สามารถทำงานได้อีก ตัวยับยั้งนี้จะบ่มีโครงสร้างที่คล้ายกับสารตั้งต้นเลยจ้า อีหล่าเข้าใจละบ่
ยังบ่เข้าใจเลย
ห่วยคือสิเข้าใจหยังยากแท้ หันกลับไปเบิ่งภาพประกอบไป
โดยปกติแล้ว เมื่อเอนไซม์มาเจอกับ substrate จะทำให้เอนไซม์กับ substrate จับกัน ตรงบริเวณ Active Site แต่เมื่อมี inhibitor หรือตัวยับยั้งเอนไซม์เข้ามา inhibitor ก็จะมาจับกับเอนไซม์ตรงบริเวณ Active Site แทน substrate ทำให้ substrate ไม่สามารถจับกับเอนไซม์ได้ ตัวยับยั้งแบบนี้จึงเรียกว่าตัวยับยั้งแบบผันกลับไม่ได้ หรือ irreversible inhibitor
ประเภทที่สองก็คือตัวยับยั้งแบบผันกลับได้ ซึ่งสามารถเข้าจับกับเอนไซม์แล้วปล่อยให้เอนไซม์เป็นอิสระเหมือนเดิม เพื่อทำปฏิกิริยากับ substrate ตัวอื่นต่อไป ซึ่งตัวยับยั้งแบบผันกลับได้สามารถแบ่งได้ออกเป็นสองกลุ่มดังนี้เด้อ สองจุดหนึ่ง กลุ่มของตัวยับยั้งที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับโครงสร้างของ substrate ในกรณีนี้ตัวยับยั้งจะเข้าจับกับบริเวณลิงก์ของเอนไซม์และขัดขวางทำให้ substrate ไม่สามารถเข้าถึงบริเวณ เร่งของเอนไซม์ได้
ไปเบิ่งภาพประกอบไป
ตัวยับยั้งแบบแข่งขันคือการที่ inhibitor จะต้องแข่งขันกับเอนไซม์เพื่อที่จะเข้าจับกับ substrate โดยรูปร่างของ inhibitor จะมีลักษณะคล้ายกับ substrate จึงจับกันพอดี เมื่อ inhibitor และ substrate จับกัน จึงทำให้เอนไซม์ไม่สามารถเข้าจับกับ substrate ได้อีก
สองจุดสอง ตัวยับยั้งที่เข้าจับกับเอนไซม์ในบริเวณใดก็ได้ที่บ่แม่นบริเวณเร่งเอนไซม์ เขาเอิ้นว่า active site เมื่อเกิดการจับตัวแล้วสิเฮ็ดให้การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของเอนไซม์โดยเฉพาะในบริเวณหนึ่ง แต่ซับสเตรตยังสามารถจับกับบริเวณเร่งของเอนไซม์ได้ เรียกการยับยั้งแบบนี้ว่าการยับยั้งแบบไม่แข่งขัน ไปเบิ่งภาพประกอบไป
ตัวยับยั้งแบบไม่แข่งขันคือ การที่ inhibitor เข้าจับกับเอนไซม์ตรงบริเวณใดก็ได้ที่ไม่ใช่บริเวณ Active Site แต่ก็ไม่มีผลต่อการจับกันระหว่าง substrate กับเอนไซม์ เพราะ substrate ก็ยังสามารถเข้าจับกับเอนไซม์ได้ตรงบริเวณ Active Site
มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเด้อเฮาสองคนก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย